สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วจ้า ในขณะที่ผมกำลังไถทวิตเตอร์อ่านข่าวนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเพลินๆ แล้วอยู่ดีๆ สายตาของผมก็ดันไปสะดุดเข้ากับหัวข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโพสต์ที่น่าสนใจ เพราะมีชื่อของคุณเฟรดกับ LISA ที่โผล่มาคู่กันอีกแล้วสิครับงานนี้ ผมนี่แบบอือหือโพสต์อะไรอีกล่ะคราวนี้ ปรากฏว่ามีaccount หนึ่งของทางฝั่งอินเตอร์เขาโพสต์ทำนองว่า ตอนนี้คุณเฟรดกำลังเดินหน้าให้ทีมกฎหมาย ร่อนจดหมายขอให้สื่อทั้งหลายเคารพความเป็นส่วนตัวของเขาสักที หลังจากที่สื่อฝรั่งเศสเล่นข่าวเชื่อมโยงไปถึง LISA แบบเอะอะก็จับโยง เอะอะก็เขียนเป็นตุเป็นตะ ทั้งๆที่เรื่องราวต่างๆ ไม่เป็นความจริง แล้วบอกตามตรงนะ ลึกๆในใจผมเนี่ย คือแบบ อือหือโคตรหมั่นไส้ไอ้พวกสื่อที่ชอบมโนว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็น media play อยู่แล้ว พอเจอข่าวคุณเฟรดให้ทีมกฎหมายลุยแบบเนี้ย ผมคิดในใจเลยว่า เออว่ะสะใจ พร้อมคิดในใจว่าเอาเลยคุณเฟรดจัดการพวก fake news สักทีเหอะ ทีนี้เนี่ยด้วยความเผือกของผมเอง ผมก็อยากรู้มากว่า ตกลงมันเรื่องอะไร ผมก็เลยไปไล่เช็คข้อมูลทั้งหมดที่หามาได้ และในคลิปนี้ผมจะสรุปให้ฟังแบบเคลียร์ๆครับ เนื้อหาที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ ขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวส่วนตัวของศิลปิน ถ้าใครเป็นสายที่ส่องแต่ผลงานของ LISA เพียงอย่างเดียว เรื่องอื่นของศิลปินชั้น no สน no care ผมแนะนำว่ากดปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยจ้า แต่ถ้าใครที่อยากรู้ที่มาที่ไป เราไปฟังกันเลยจ้า โอเค หลังจากกระแสข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณเฟรดกับ LISA ถูกสื่อออนไลน์ฝรั่งเศสปล่อยกันรัวๆจนคนเมาส์กันทั้งไทม์ไลน์ ทีนี้เนี่ยทางฝ่ายกฎหมายของคุณเฟรดเขามีการส่งจดหมายอย่างเป็นทางการ ไปยังเว็บไซต์หนึ่งที่ดันไปเผยแพร่บทความโยงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ LISA เพื่อยืนยันจุดยืนชัดๆว่า ขอให้สื่อเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของเขาสักที อารมณ์ประมาณว่านี่แค่จุดเริ่มต้น ถ้ามีสื่อไหนทำอีกก็จะโดนเหมือนกัน โดยเรื่องนี้เริ่มจากเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2023 ซึ่งมีเว็บไซต์ชื่อ epa.tv ได้ปล่อยบทความหนึ่งออกมา หัวข้อซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า FREDERIC กำลังคบหากับซูเปอร์สตาร์ LISA BLACKPINK คือบอกตรงๆนะ แค่หัวข้อข่าว มันก็ไม่ได้ดูแรงอะไรขนาดนั้นวะผมยังแอบคิดเลยว่า จะเป็นไปได้ไหมที่คุณเฟรดเขาจะไม่โอเค ที่ใครพูดถึงความสัมพันธ์ของเขากับ LISA แบบ100%เลยหรือเปล่าว่าเพราะหัวข้อข่าวนึงก็เหมือนข่าวลือทั่วไป ไม่ได้มีโจมตีไม่ได้ดิสเครดิตอะไร แต่ ขอย้ำว่าแต่ พอผมกดเข้าไปอ่านเนื้อหาข้างในเท่านั้นแหละ โอ้ย คุณผู้ชมครับ ผมนี่แบบ oh my god อ่านแล้วถึงกับร้องในใจว่า เออว่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณเฟสถึงไม่ปล่อยไว้ เพราะเนื้อหาบทความมันไม่ได้แค่บอกว่าเขากับ LISA กำลังคบหาดูใจกันเฉยๆ แต่มันมีการแต่งเรื่องใส่สี ปรุงรสเพิ่มอรรถรสเองแบบจัดเต็ม คืออ่านแล้วผมนี่แหละ โอ้โห นี่มันซีรีส์แนวตั้งชัดๆ เนื้อหาของบทความเนี่ยไม่ได้แค่เล่าว่าเขาคบกันยังไง แต่มันดันพาดพิงชีวิตส่วนตัวของทั้งคู่ แล้วก็พูดถึงคนใกล้ชิดของคุณเฟสและ LISA หมดทุกคน ทั้งพ่อแม่พี่น้อง แฟนพี่แฟนน้อง ก็คืออยากจะบอกว่าลากมาเขียนทั้งตระกูล ทีนี้เนี่ยจุดพีคที่พออ่านแล้วถึงกับซูดปากคือ สื่อมันดันเล่นวิเคราะห์แรงจูงใจทางธุรกิจ โยงไปถึงประเด็น media play อีก แถมยังวิจารณ์ภาพลักษณ์ของครอบครัวคุณเฟรดอีกซะด้วย ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะเล่าบทความให้ฟังแบบครบๆ ว่าเขาเขียนไว้ทั้งหมดอะไรบ้าง และทำไมมันถึงเข้าขั้นล้ำเส้นหนักจนคุณเฟสไม่ปล่อยไว้ โดยเริ่มจากเรื่องของชอง ซึ่งในที่นี้ชองคือน้องชายของคุณเฟรดนั่นแหละ สื่อเขียนว่าชองกำลังคบกับซิต้า หญิงสาวจากชนชั้นสูงของฝรั่งเศส และพ่อของเธอเนี่ยก็สนิทสนมกับเบอร์นาร์ดอาโนอเล็กซานเดอร์ พี่ชายอีกคนกำลังคบกับเจอราดีน จากนั้นสื่อก็มโนคูณ10ว่า ตอนนี้สิ่งที่ครอบครัวต้องทำคือ หาคู่ให้ FREDERIC และนี่คือสิ่งที่ถูกต้องมากที่เป็น LISA สื่อยังพูดต่อว่า FREDERIC ไม่ต้องการหุ้นส่วนพันล้านเหมือนพี่สาวต่างมารดาที่แต่งงานกับเซเวียอานิว เขาเพียงแค่อยากดู cool ดูโดดเด่น เพื่อจะได้ครอบครองตลาดเอเชียภายใน 30 ปีข้างหน้า สื่อยังบอกอีกว่า เพราะความต้องการแบบนี้ เขาจึงดึงพรมออกจากเท้าของอเล็กซานเดอร์ มันหมายความอารมณ์ประมาณว่าคุณเฟรดแย่งสปอตไลท์หรือพยายามจะแย่งตำแหน่งทายาทอันดับต้นๆ เพราะอเล็กซานเดอร์คือคนที่มีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่งสูงสุดแทนพ่อของเขาในปี 2030 แล้วสื่อเลี่ยงเขียนต่อว่า ทั้งหมดนี้คือยุทธศาสตร์ที่ทำให้เขาบรรลุข้อตกลงในชีวิตของเขาเอง ซึ่งพี่ชายของเขาจะไม่มีวันให้อภัยในความอัจฉริยะของเขาเลย โอ้โห ผมนี่อ่านไปอึ้งไปคือเขียนเสมือน Game of Thrones เวอร์ชัน LVMH เลยอะแล้วยังไม่จบครับ สื่อฝรั่งเศสอ้างว่าแต่สื่อจีนกลับวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งสื่อจีนบอกว่า LISA อาจไม่สามารถเข้ากับครอบครัวอาโนที่ร่ำรวยได้ แต่แฟนๆทั่วโลกกลับคิดตรงกันข้าม เพราะจากหลักฐานที่โผล่มาในโลกโซเชียล แฟนๆจำนวนมากเชื่อว่า FREDERIC และ LISA อาจมีตอนจบที่แฮปปี้ อย่างไรก็ตาม สื่ออย่างซีน่าเนี่ยคือชื่อของสื่อใหญ่ในจีนครับทุกคน โดยสื่อฝรั่งเศสอ้างว่าซีน่าได้นำเสนอมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง บนเว็บไซต์เขียนไว้ชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ของ LISA กับคุณเฟรดแทบไม่มีโอกาสเป็นไปได้ เหตุผลที่ยกมาคือ ภูมิหลังที่ต่างกันเกินไป และช่องว่างความมั่งคั่งที่ห่างกันมาก
ซึ่งพอผมอ่านถึงตรงนี้นะ ผมว่านะพวกสื่อจีนเนี่ย ดูก็เหมือนจะดูซีรีส์แนวตั้งเยอะไปป่ะวะ ไอ้พล็อตช่องว่างความมั่งคั่งมันคือนิยายน้ำเน่าเต็มที่อะทุกคน โอเค ผมจะสงบใจแล้วเล่าต่อ ทีนี้สื่อเขาก็ให้ข้อมูลต่อว่า FREDERIC เกิดปี 1995 เป็นลูกชายคนที่ 2 ของเบอร์นาร์ดกับเฮเลน ในขณะที่ LISA เป็น GBA ของแบรนด์หรูในเครือ LVMH ส่วน LISA เธอเกิดและโตในไทย พ่อแม่แยกทางกัน และเธอเติบโตมากับแม่ และพ่อเลี้ยงมาโก้ไบรท์ไวเลอร์ เชฟระดับโลก แล้วสื่อก็เปรียบเทียบโปรไฟล์ของหวานใจในตระกูลอาโนดังนี้ครับ เซเวีย คู่ของเดลฟิน คือโคตรมหาเศรษฐีด้านโทรคมนาคม ส่วนเจราดีน ภรรยาของอเล็กซานเดอร์ก็เป็นดีไซเนอร์และผู้ก่อตั้งแบรนด์หรูเดสเตร ในขณะที่ซีต้าแฟนของชอง ก็มีเชื้อสายขุนนางฝรั่งเศส และพ่อเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ออกซิเจน และนาตาเลีย ภรรยาของอองตวนเป็นนางแบบดังระดับโลก ส่วน LISA เป็น GBA ของแบรนด์หรู ทีนี้เนี่ย ทางทีมกฎหมายของคุณเฟรดก็ออกมาระบุชัดเจนเลยครับว่า บทความที่สื่อนำเสนอมันเข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และสร้างความแตกแยก และที่สำคัญคือไม่ได้ก่อประโยชน์ใด ๆ ต่อสาธารณะด้วยเลย ทนายย้ำด้วยครับว่าภายใต้กฎหมายฝรั่งเศสมาตรา 9 ทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับความเคารพต่อชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือเป็นคนดังก็ได้รับคุ้มครองเท่ากัน แล้วเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นการคาดเดาล้วนๆ อย่างเช่นประโยคที่บอกว่า เขาอยากมีความแตกต่างจากพี่น้อง เขาอยากเท่และโดดเด่น เพื่อครอบครองตลาดเอเชียภายใน 30 ปีข้างหน้า ซึ่งทางทนายก็ฟันธงเลยครับว่า ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดเผยเรื่องส่วนตัว โดยไม่มีเหตุผลอันชอบธรรม และที่พีคที่สุดคือ ตอนท้ายของจดหมาย ทีมกฎหมายได้เตือนสื่อแบบตรงไปตรงมาว่า ควรระมัดระวังในการเสนอข่าว โดยเฉพาะเมื่อข่าวนั้นละเมิดสิทธิของบุคคลที่ถูกกล่าวถึง และข้อกล่าวหาว่า ความสัมพันธ์ของ LISA กับคุณเฟรดเป็นความสัมพันธ์แบบ media play นั่นหมายความว่าคุณเฟรดเขาไม่โอเคกับข่าวประเภทนี้อย่างแรง แล้วถ้าใครสงสัยว่า เอ๊ะ แอด แล้วความสัมพันธ์แบบ media play มันคืออะไร ผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ มันคือคำที่ใช้ในวงการบันเทิงสากลครับยกตัวอย่างเช่น เวลาที่สื่อหรือค่ายจงใจสร้างข่าวความสัมพันธ์ปลอมๆ ขึ้นมาเพื่อสร้างกระแส ดึงความสนใจ โปรโมทบางอย่าง ทั้งที่ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้เป็นจริงเลย ตัวอย่างก็ประมาณว่าที่น้องแอนตี้บางคนพูดว่า คุณเฟรดคบกับ LISA เพราะเขาอยากดัง หรือฝ่ายแอนตี้ก็ชอบบอกว่า LISA คบกับคุณเฟรดเพราะเรื่องธุรกิจ หรือที่สื่อบางเจ้าเขียนว่า LISA ได้งานซีรีส์ HBO ได้ขึ้นโชว์ออสการ์ได้ขึ้นโชว์ Victoria's Secret เพราะคุณเฟรดอะไรประมาณนี้ครับ แต่ตามความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมไม่เคยเชื่อว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็น media play เลยสักครั้ง โอ้โห คือ support กันขนาดนี้ แล้วไม่ใช่แบบแค่เดือน 2 เดือนนะทุกคน นี่ลากยาวมา 2-3 ปีแล้ว อีกอย่างด้วยความสามารถและ Impact ระดับโลกของ LISA ผมมั่นใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้ครับ เพราะไม่ว่าเธอทำอะไร มันก็ไวรัลเองอยู่แล้ว เพราะทุกอย่างคือ Impact ของตัวเธอเองล้วนๆ และนี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้คุณเฟรดต้องให้ทีมกฎหมายเข้ามาจัดการจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นการสร้างเรื่องที่ไปละเมิดสิทธิส่วนตัวและกระทบกับเขาและ LISA ตรงๆ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้า ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกด จะได้ไม่ต้องเข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ